สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ลงนาม MOU ร่วมกับโรงเรียนในสังกัดสพฐ.พัฒนาศักยภาพด้านวิชาการ ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา และโรงเรียนเครือข่าย กลุ่มโรงเรียนในสังกัดสพฐ.ระหว่างวันที่ 7-8 พฤศจิกายน 2565 ณ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา สำนักพระราชวังโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.คุณหญิงสุมนทาพรหมบุตร อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาและโรงเรียนเครือข่าย กลุ่มโรงเรียนสังกัดสพฐ.เพื่อร่วมมือกันพัฒนาศักยภาพด้านวิชาการแก่นักเรียน ครูอาจารย์ และบุคลากรของสถาบันและโรงเรียนเครือข่าย พร้อมทั้งร่วมทำกิจกรรมการพัฒนาอื่นๆที่เป็นประโยชน์ ตามกรอบและแนวทางความร่วมมือ รวมถึงให้ความร่วมมือแก่กันในการหารือแลกเปลี่ยนความรู้ในด้านวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจการของสถาบันและโรงเรียนเครือข่าย ซึ่งมีโรงเรียนในสังกัดสพฐ.ที่เข้าร่วมพิธีลงนามได้แก่ โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย โรงเรียนราชวินิตมัธยม โรงเรียนราชวินิต โรงเรียนโยธินบูรณะ โรงเรียนปราจีนกัลยาณีจังหวัดปราจีนบุรี โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทรลพบุรีในพระราชูปถัมภ์จังหวัดลพบุรี โรงเรียนวังจันทร์วิทยาจังหวัดระยอง โรงเรียนสิงห์สมุทรจังหวัดชลบุรี โรงเรียนชัยบาดาลวิทยาคมจังหวัดลพบุรี โรงเรียนสะโบดวิทยาคารจังหวัดลพบุรี และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ พร้อมนี้ ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ร่วมชมกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา และนิทรรศการจัดแสดงผลงานวิจัย สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม CDTI Innovation 2022 โดยได้กล่าวว่าจากความร่วมมือในครั้งนี้นับเป็นโอกาสที่ดีและเป็นประโยชน์สูงสุดกับนักเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนักเรียนที่ได้มีโอกาสเรียนตามความถนัดและความชอบ จากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญจากหลากหลายสถานประกอบการ ที่ให้โอกาสกับนักเรียนในการค้นหาสิ่งที่เป็นตัวตนของนักเรียน และการสร้างสรรค์นวัตกรรมรวมถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์ของการจัดการเรียนการสอน คือนักเรียนได้สร้างสรรค์ในสิ่งที่เป็นนวัตกรรมบนพื้นฐานของความรู้ และทักษะที่ต่อยอดจนสามารถนำความรู้กลับคืนสู่สังคมได้ สร้างนวัตกรรมให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมไทย
วันนี้นะคะเราอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา สิ่งที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์สูงสุดกับนักเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานของเรา ซึ่งทั้ง 12 โรงเรียนที่ได้มาเซ็นพิธี MOU เป็นเครือข่ายของความร่วมมือของโรงเรียน ที่จริงๆแล้ววันนี้มีถึง 17 โรงเรียน แต่ในสังกัดสพฐ.มี 12 โรงเรียน ที่ได้รับโอกาสตรงจุดนี้ เราจะเห็นเลยว่าจากการที่เราได้เดินชม และเราได้รับฟังสิ่งที่ทางสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาได้นำเสนอให้เราฟัง เราพบเลยว่าตรงนี้คือความสำเร็จที่นักเรียนของเราน่าจะได้รับและโอกาสตรงจุดนี้อยู่กับ 12 โรงเรียน สิ่งที่เป็นความพิเศษคือ กระบวนการการจัดการเรียนการสอนซึ่งเป็น active learning แต่เป็น active learning ที่เด็กได้มีโอกาสได้เรียนตามความถนัดและความชอบ จากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทั้ง 70-80 กว่าสถาบันสถานประกอบการที่ให้โอกาสกับนักเรียนในการที่ค้นหาสิ่งที่เป็นตัวตนของนักเรียน และที่น่าสนใจอีกคือ งานวิจัยที่ไม่จบแค่ที่รางวัล แต่เป็นงานวิจัยที่เป็นโครงงานหรือ IS ของเราในลักษณะที่สามารถนำมาใช้ได้จริง สิ่งตรงจุดนี้เป็นสิ่งที่สถานประกอบการต้องการให้นักเรียนมาแก้ไขปัญหา และคืนสิ่งดีๆ จากการเรียนการสอนแล้วออกมาเป็นนวัตกรรม ซึ่งที่นี่ทำได้ และ 12 โรงเรียนของสพฐ.ของเราได้รับโอกาสตรงจุดนี้ จึงอยากนำเรียนให้ทุกท่านทราบว่า สิ่งที่เป็นประโยชน์ของการจัดการเรียนการสอน คือเด็กได้ create ในสิ่งที่เป็นนวัตกรรมบนพื้นฐานของความรู้และทักษะที่ต่อยอดจนสามารถนำความรู้ตรงจุดนี้กลับคืนให้กับสังคมได้ ไม่ว่าจะเป็นของเรื่องของ BCG หรือความยั่งยืนที่เด็กไทยของเราจะสร้างนวัตกรรมให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมไทย เด็กไทยไม่แพ้ชาติใด ที่นี่สร้างได้รวมทั้ง 12 โรงเรียนที่ได้รับโอกาสตรงนี้ จะเริ่มต้นดำเนินการอย่างจริงจัง เพื่อคุณภาพการเรียนการสอนของไทยกับสพฐ.ของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ